สมณีทอรณาโลเกแปลว่า สมณะในศาสนานี้ ไม่เป็นข้าศึกกับใครในโลก สมณะพระสงฆ์ทรงสิกขา พระสัมมาสัมพุทธวิสุทธิแสน ไม่เป็นภัยในโลกทุกดินแดน ทั่วพื้นแผ่นดินพิภพสงบเย็น เหมือนเม็ดฝนปรนปรายกระจายศาสตร์โลกธาตุภพสุขสิ้นยุคเข็นสมณะพระธรรมชื่นช่ำเย็นมิได้เป็นข้าศึกอนึกผ่าน พระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอด รายงานตัวครับ ท่านพันตำรวจเอกชติสัทธาพงศ์นี่เป็นบุตรอำมาตรีพระสัทธาพงศ์พิรัชภาค ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งซึ่งระลึกชาติได้ อดีตชาติของท่านนี่นับว่าไม่เหมือนใคร เพราะท่านรำลึกจดจำได้ว่าในอดีตชาติก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านเป็นเทวดาสถิตอยู่ในภาวะหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ท่านได้เขียนบันทึกเอาไว้อย่างละเอียดพอสมควร และเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ตระหนักถึงการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกและย้ำเตือนมิให้ประมาทต่อการดำรงชีวิต พึงหลีกเลี่ยงความชั่วทั้งหลายและตั้งหน้าประกอบแต่ความดี เมื่อปีพ.ศ. 2493 ท่านพันตำรวจเอกชติสัทธาพงศ์ตอนนั้นเพิ่งจะเข้ารับราชการตำรวจ ได้รับยศเป็นร้อยตำรวจตรี ในปีพ.ศ. นั้น พันตำรวจเอกชติได้มาปลูกบ้านอยู่ในซอยราชครู ซึ่งซอยราชครูเวลานั้นยังเป็นซอยเล็กๆค่อนข้างเปลี่ยวสองฟากทางก็มีพงหญ้าขึ้นรก และมีต้นจามจุรีขนาดใหญ่แผ่กิ่งใบร่มครึ้มอยู่สองข้างทาง บ่ายวันหนึ่ง พันตำรวจเอกชตินี่ออกเวร ไม่ได้ไปทำงานก็ใช้เวลาว่างปรับพื้นที่ข้างบ้าน เพื่อจะทำทางเดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ กับหลานชายคนหนึ่ง ขณะที่กำลังทำงานเพลินๆก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินเข้ามาหา โดยไม่รู้ว่าท่านมาจากทางไหน คุณชติก็รีบนมัสการแล้วก็นิมนต์ให้ท่านนั่งและพักผ่อนบนบ้าน แต่ท่านบอกว่าขอบิณฑบาตน้ำเพื่อฉันแล้วก็ขอนั่งอยู่ข้างล่างเพราะว่า มีร่มเงาร่มรื่นลมพัดเย็นสบายดี คุณชติก็เลยเอาขันไปตักน้ำฝนมาให้ท่าน พระภิกษุรูปนั้นประมาณอายุอยู่ในวัยกลางคนก็รับขันไป ก่อนท่านจะฉันท่านทำกิริยาแปลกๆคือทำท่าเหมือนเป่าผงที่ลอยอยู่บนผิวน้ำคุณชติต้องกราบเรียนให้ท่านทราบว่าเป็นน้ำฝนที่สะอาดแล้วดื่มได้เลย ท่านจึงดื่มเข้าไปหลายอึกอย่างเป็นที่พอใจเสร็จแล้วก็คืนขันให้ จากนั้นท่านได้คลายผ้าเช็ดหน้าให้เห็นวัตถุมงคล2 ชิ้น คือพระดินเผากับรักยม แล้วบอกว่าจะไปธุระต่อ คุณชติก็รับขันน้ำไปแล้วก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำในขันไม่ได้พร่องแม้แต่น้อย ทั้งที่พระท่านฉันไปหลายอึก ขณะนั้นก็ยังไม่คิดอะไรเพียงแต่ถือว่าน้ำที่เหลือจากพระฉันเนี่ย เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งก็เลยได้นำไปเทลงในตุ่มเพื่อใช้เป็นน้ำมนต์เอาไว้อาบ เทน้ำลงไปในตุ่มแล้วหันกลับมายิ่งแปลกใจเมื่อมองไม่เห็นพระรูปนั้นแล้วจะว่าท่านเดินออกไปก็เป็นไปไม่ได้เนื่องจากบริเวณรอบบ้านเป็นที่โล่งโดยตลอด เดินไปไกลแค่ไหนก็เห็นอย่าว่าแต่เดินเลยต่อให้วิ่งซะด้วยซ้ำก็ไม่สามารถจะไปไกลจนพ้นสายตาได้ ยิ่งในระยะเวลาไม่กี่วินาทีที่คุณชติหันไปเทน้ำลงตุ่มแล้วหันกลับมา พระท่านย่อมเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเท่านั้น แต่พระภิกษุรูปนั้นหายไปได้อย่างไร คุณชติก็จนปัญญาที่จะหาคำตอบได้ เหตุการณ์เป็นที่อัศจรรย์นั้นผ่านไปอีกประมาณ2 เดือน ท่านพันตำรวจเอกชติซึ่งขณะนั้นมียศเป็นร้อยตำรวจตรี อ่านข่าวหนังสือพิมพ์รายวันเห็นประกาศโฆษณาบอกว่า มีบริษัทนักสืบแห่งหนึ่งเขาบอกชื่อบริษัทด้วยอยู่ที่เชิงสะพานยศเส รับสมัครผู้ที่เคยเป็นทหารตำรวจมาก่อนจะได้รับเงินเดือนสูงกว่าทางราชการมาก แล้วก็มีการจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงค่าพาหนะอย่างเต็มที่เมื่อออกทำงานต่างท้องที่ คุณชติแม้จะรับราชการอยู่แต่ก็อยากจะมีรายได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ เพื่อสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นก็เลยตั้งใจจะลองไปสมัครดู หากบริษัทดังกล่าวมีความมั่นคงก็จะลาออกจากการเป็นตำรวจแล้วก็ไปทำงานกับบริษัทนั้น บ่ายวันเสาร์ต่อมาคุณชติก็เดินทางไปที่บริษัทที่ประกาศรับสมัครงาน โดยขึ้นรถรางที่ประตูน้ำเพื่อไปลงสุดสายที่สะพานยศเส รถรางเที่ยวนั้นคนมากเป็นพิเศษเนื่องจากไม่มีรถพ่วงอีกคัน เมื่อรถรางแล่นมาถึงหน้าวัดสะปทุม คุณชติก็เหลือบไปเห็นพระภิกษุองค์เดียวกันกับที่เคยไปบ้าน ยืนรอรถอยู่ตรงป้ายจอดรถท่านยืนอยู่ห่างจากคนที่มาคอยขึ้นรถรางประมาณ 3-4 คนด้วยอาการอันสงบแล้วก็สังเกตเห็นว่าท่านไม่ได้ถือย่ามหรือว่าสะพายย่ามมาด้วย คุณจติขณะนั้นก็คิดเป็นห่วงพระรูปดังกล่าว ว่าจะเบียดเสียดคนซึ่งกำลังรอขึ้นรถมาได้อย่างไรเพราะคนบนรถก็แน่นมากอยู่แล้ว เมื่อรถรางจอดผู้รอขึ้นรถต่างก็พากันเบียดเสียดขึ้นมา คุณจติมองหาพระแต่ไม่เห็นทั้งที่จีวรของท่านสีเหลืองสดใสเห็นได้ง่าย และเมื่อกวาดตามองมาในรถกลับเห็นท่านขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าท่านขึ้นมาตอนไหนและเบียดเสียดขึ้นมาได้อย่างไร คุณจติรู้สึกโล่งอกแทนท่านที่ขึ้นรถรางมาได้ มองไปที่ท่านก็ยังเห็นท่านยืนอยู่ท่ามกลางผู้โดยสารซึ่งค่อนข้างแออัดยัดเยียด แต่ดูเหมือนท่านไม่เดือดร้อนอะไร วันนี้มองดูท่านมีใบหน้าสดใสอิ่มเอิบเป็นพิเศษ จีวรที่ครองอยู่ก็สว่างไสวอย่างบอกไม่ถูก ที่น่าแปลกอีกอย่างก็คือผู้โดยสารที่รายล้อมท่านอยู่นั้น ไม่มีใครสนใจท่านเอาเสียเลยทั้งที่ท่านเป็นพระภิกษุ ท่านยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินไปข้างหน้า กิริยาที่ท่านพาตัวไปข้างหน้านี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการไหวมากกว่า เพราะการเบียดแทรกผู้โดยสารซึ่งยืนกันจนแน่นนั้นท่านเสมือนเลื่อนไหลแบบสลับไปมาระหว่างคน ราวกับไม่เสียสีหรือกระแทกถูกใครเลยกระทั่งไปยืนอยู่ด้านหลังคนขับ คุณจติก็มองการเคลื่อนไหวของพระภิกษุรูปดังกล่าวด้วยความประหลาดใจ แล้วก็แปลกใจยิ่งขึ้นเมื่อผู้โดยสารทุกคนที่ท่านผ่านไปหรือว่ายืนอยู่ใกล้ๆท่าน ไม่มีใครเหลือบแลท่านเลยราวกับว่ามองไม่เห็นท่านยังไงอย่างนั้น คุณจติก็คอยสังเกตดูท่านตลอดทางว่าท่านจะลงที่ไหน เห็นท่านยืนสงบไปตลอดทาง เวลารถรางจอดป้ายมีคนขึ้นคนลงก็ไม่เห็นว่าท่านจะเกะกะขวางทางใคร และไม่มีใครเหลือบแลสนใจท่านเหมือนเคย กระทั่งรถรางใกล้จะถึงสะพานยศเส ก็ยังเห็นพระภิกษุรูปนั้นอยู่บนรถราง ก็ทำให้คุณจติแน่ใจว่าท่านคงจะต้องลงพร้อมๆกัน เนื่องจากสุดระยะทางของรถรางสายนั้น เมื่อรถรางจอดคุณชติก็รีบลงจากรถอย่างรวดเร็วเพื่อจะไปนมัสการท่าน แต่ความแปลกใจก็บังเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อมองไม่เห็นพระภิกษุรูปดังกล่าวแม้แต่เงา แม้จะยืนคอยให้ผู้โดยสารรถรางลงมาจากรถจนหมดก็มองไม่เห็นท่าน กวาดตามองไปทั่วอาณาบริเวณโดยรอบก็ไม่เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อไม่พบพระ คุณจติก็ออกเดินมองหาบริษัทที่รับสมัครงาน พื้นที่บริเวณยศเสแห่งนี้ คุณจติรู้จักเป็นอย่างดี แต่เดินค้นหาบริษัทดังกล่าวกลับมองไม่เห็น ทั้งที่มีสถานที่อยู่ชัดเจน เดินค้นหาวนไปวนมาอยู่หลายรอบก็ไม่พบจนอ่อนใจ จึงตัดสินใจกลับบ้านเป็นอันว่าต้องเลิกล้มความตั้งใจไปโดยปริยาย อีก3 เดือนต่อมาหนังสือพิมพ์ลงข่าวเป็นข่าวใหญ่ ว่าบริษัทนักสืบแห่งนี้ถูกตำรวจบุกค้น ผู้จัดการถูกจับในข้อหามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ เจ้าหน้าที่ค้นได้เอกสารต่างๆซึ่งระบุความผิดในข้อหาดังกล่าวถึง2 คันรถ ท่านพันตำรวจเอกชติได้บันทึกถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า เป็นบุญแท้ๆของผมที่หาสำนักงานไม่พบ ทำให้นึกถึงพระภิกษุองค์นั้นก็ถึงบางอ้อ ท่านมีฤทธิ์อภิญญาทำให้กายเบาและหายตัวได้ ท่านมาสงเคราะห์เมตตาผมท่านบังตาไม่ให้มองเห็นสำนักงานนั้นแล้วก็ย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวครั้งแรกที่ท่านมาขอน้ำดื่มที่บ้าน ท่านตั้งใจมาโปรดผมแท้ๆโดยเริ่มให้เห็นตั้งแต่ดื่มน้ำว่าไม่มีพร่องเลย และนำวัตถุมงคลให้ยึดถือไว้อย่างหนึ่งก็คือรักยม ทำให้ผมมีชีวิตเป็นตำรวจจนกระทั่งถึงเป็นพันตำรวจเอก เหตุการณ์เมื่อปีพ.ศ. 2493 มาจนถึงพ.ศ. 2531 ห่างกันถึง38 ปี ความทรงจำยังแจ๋วคล้ายๆกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 วันมานี่เอง ท่านมีอภิญญามีฤทธิ์ นอกจากพระอรหันต์พระสกทาคามีและพระอนาคามีแล้ว ไม่มีผู้อื่นใดจะทำได้ฉะนั้นในปัจจุบันนี้พระอรหันต์ยังมีอยู่ชาวพุทธทั้งหลายอย่าได้สงสัยเลย พระพุทธองค์ตรัสว่าตราบใดที่ยังมีผู้รู้ธรรมและปฏิบัติธรรมอยู่ ตราบนั้นโลกย่อมไม่ว่างจากพระอรหันต์ เรื่องทั้งหมดที่เล่ามานี้เป็นความจริงดังนี้แล ผมมีเรื่องเล่าจากคุณทวี เจริญรัก นะครับ แกบอกว่าแกไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบุญนาคตำบลวังทองอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง แล้วก็ได้ไปพบเห็นเหตุการณ์ อะไรบางอย่างก็เลยเขียนมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะเป็นเครื่องสอนใจว่าใครทำชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่วใครทำดีก็ต้องได้รับผลดีซึ่งเป็นกฎแห่งกรรมเนี่ยครับ พระอธิการณรงค์ทิตายาโนท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบุญนาค ก็คือวัดที่คุณทวีไปปฏิบัติธรรมนั่นแหละ หลวงพ่อนรงค์ท่านมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งชื่อว่านายต้อม อายุอานามก็อยู่ในวัย20 ปี พ่อของนายต้อมชื่อนายหนุ่มนายหนุ่มนี้เลิกกับเมียเก่าตั้งแต่นายต้อมอายุได้ประมาณ10 ขวบ เสร็จแล้วนายหนุ่มก็มาได้ลูกสาวของหลวงพ่อนรงค์เป็นเมีย ตั้งรกรากทำมาหากิน ทางด้านรับเหมาก่อสร้างอยู่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี นายต้อมก็ติดสอยห้อยตามมาอยู่กับพ่อ เพราะแม่ก็ไปมีผัวใหม่อยู่แถวพระประแดง นายต้อมเมื่อขาดแม่ก็มาอยู่กับพ่อ ก็ขาดความอบอุ่นเพราะว่า พ่อต้องออกทำมาหากินไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดลูก และเมียใหม่ของพ่อก็ดูแลไปตามสภาพ เพราะไม่ใช่ลูกของตัวเอง นายต้อมก็เลยกลายเป็นเด็กที่ขาดความอบอุ่นเรียนหนังสือก็ไม่จบเพราะไปคบเพื่อนที่นิสัยไม่ดีเกเร พากันเที่ยวเตร่แม่เลี้ยงว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่ยอมเชื่อฟัง พออายุได้ 15-16 ก็ไปอยู่กับแม่ตัวเอง แต่อยู่ได้ไม่นานเพราะไปขโมยเงินของพ่อเลี้ยงเข้าพ่อเลี้ยงก็เลยไล่ไม่ให้อยู่ด้วยเพราะเงินที่ขโมยไปนั้นเป็นเงินที่มากโขอยู่ นายต้อมก็ระเห็จ ไปอยู่กับพ่อที่โป่งน้ำร้อนอีกแล้วก็คบเพื่อนเก่าๆที่เกเร แล้วก็พากันไปขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านและ ถูกตำรวจตามจับ แต่นายต้อมหลบหนีรอดไปได้ ส่วนเพื่อนถูกจับส่งเข้าสถานพินิจเด็กและเยาวชน พ่อของนายต้อมเห็นว่าขืนปล่อยให้ลูกชายอยู่ที่นี่ก็คงไม่พ้นคุกพ้นตารางแน่นอน ก็เลยเอาลูกชายคือนายต้อมไปฝากให้อยู่กับหลวงพ่อนรงค์ซึ่งเป็นพ่อตา หวังจะให้หลวงพ่อช่วยสั่งสอนอบรมเพราะว่านายต้อมก็เจริญเติบโตขึ้นทุกวันความรู้ก็ไม่มีติดตัว โตขึ้นจะประกอบอาชีพอะไร หลวงพ่อนรงค์ท่านก็ดีใจหายอุตส่าห์วิ่งเต้น จะให้นายต้อม ได้รับการศึกษา โดยจะให้เข้าเรียนกศน. หลักฐานการเข้าเรียนก็เตรียมไว้เรียบร้อย แต่พอถึงเวลาเรียนเข้าจริงๆนายต้อมกลับไม่ยอมเรียนซ้ำยังหนีตามเพื่อนไปอยู่ที่เชียงราย ไปอยู่ที่จังหวัดเชียงรายได้ 8-9 เดือนก็กลับมาหาหลวงพ่อนรงค์อีก เพราะถูกตำรวจที่เชียงรายตามล่าเหตุเพราะไปก่อเรื่องวิวาทแล้วก็ทำร้ายร่างกายคนได้รับบาดเจ็บ สาเหตุก็มาจากเรื่องยาบ้า นายต้อมก็บอกกับหลวงพ่อว่าต่อไปนี้จะไม่ไปไหนแล้วจะอยู่ที่นี่กับหลวงพ่อ ซึ่งนายต้อมเรียกหลวงพ่อนรงค์ว่าหลวงตา จนอายุครบบวชก็จะให้หลวงตาบวชให้ เมื่อหลวงตาเห็นว่าหลานจะอยู่ที่นี่จริงๆตามที่พูดเอาไว้ แล้วก็อายุกว่าจะครบบวชเป็นพระก็อีกหลายเดือน หลวงพ่อนรงค์ก็เลยไปหาซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองมาให้คันหนึ่ง เพื่อให้นายต้อมขับขี่พาไปบิณฑบาตในตอนเช้าเพราะว่าระยะทางไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านไกลถึง5 กิโลเมตร ไปกลับก็10 กิโลเมตรพอดี หลวงพ่อก็เริ่มอายุมากแล้วตอนนั้นอายุ65กำลังวังชาไขข้อก็เริ่มเสื่อมแล้วก็ทางเดินก็ต้องขึ้นเขาและลงเขาไปตลอดก็เลยต้องอาศัยรถมอเตอร์ไซค์ นายต้อมมาอยู่อาศัยกับหลวงพ่อนรงค์ได้3 เดือน ระหว่างที่อยู่พักอาศัยแทนที่จะช่วยหลวงพ่อปัดกวาดทำความสะอาดลานวัดบ้างก็เปล่า เอาแต่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเที่ยวมา เวลาน้ำมันหมดก็จอดรถทิ้งไว้เดือดร้อนถึงหลวงพ่อต้องไปหาซื้อน้ำมันมาใส่ละวานให้ชาวบ้านเขาขี่มาให้ที่วัด นายต้อมนั้นมีเพื่อนเป็นวัยรุ่นอยู่แถววัดป่าสารพี ซึ่งอยู่ห่างจากวัดป่าบุญนาคไปประมาณ 3-4 กิโลเมตร แล้วก็ชอบไปดื่มเหล้าในเวลาค่ำคืนพอเมากลับมาก็มาพูดจาข่มขู่หลวงพ่อต่างๆนานา แล้วก็รีดไถเงินทองไปใช้จ่าย ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ไม่มีเงินเพราะไม่มีรายได้อะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางวัดก็ไม่มีกิจการทางสงฆ์เช่นเผาศพหรือว่างานบุญอะไร เพราะว่าทั้งวัดมีพระอยู่แค่2 รูป หลวงพ่อนรงค์ทิตายาโนนั้นท่านมีเงินเดือนในตำแหน่งเจ้าอาวาสเดือนละ 1,500 บาท ซึ่งรับจากกรมศาสนา และท่านยังมีเงินบำนาญของท่านซึ่งก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระ ท่านเคยรับราชการเป็นทหารเรือมาก่อน ท่านก็ได้เงิน2 ก้อนนี่แหละมาใช้จ่ายส่วนตัว เพราะการออกบิณฑบาตของท่านในตอนเช้าๆท่านก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตทุกวัน บางวันฝนตกฟ้าร้องท่านก็งดหรือบางวันปวดเมื่อยปวดหัวตัวร้อนท่านก็งดท่านก็ต้องหุงหาอาหารมาฉันเอง ด้วยการเป็นวัยรุ่นของนายต้อมอยู่ที่ไหนได้ไม่นาน ยิ่งมาอยู่ในวัดที่ไม่มีสีแสงวิทยุก็ไม่มีฟังโทรทัศน์ก็ไม่มีจะดู เพื่อนฝูงก็หายาก เพราะวัดตั้งอยู่ในป่าในเขาคืบก็ป่าศอกก็ป่า ก็เลยเกิดความเงียบเหงาวังเวงจะโทรศัพท์ติดต่อเพื่อนฝูงแต่ละทีก็แสนยาก เพราะไม่มีคลื่น ต้องวิ่งหาที่ที่พอจะมีคลื่นบ้างก็พูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง นายต้อมก็เลยอยู่ไม่ได้ก็เลยขอเงินหลวงพ่อเป็นค่าเดินทาง บอกว่าจะไปทำงานก่อสร้างอยู่กับพ่อที่โป่งน้ำร้อนพออายุครบบวชถึงจะกลับมาบวช คุณทวีที่เล่าเรื่องนี้กับหลวงพ่อนรงค์ทิตายาโนนั้นเคยรู้จักกินเที่ยวมาด้วยกันในระยะหนึ่ง ซึ่งตอนนั้น ท่านยังรับราชการเป็นทหารเรืออยู่ ต่อมาในระยะหลังก็ห่างเหินกันไม่ได้พบกันเกือบจะ20 ปีมาแล้ว มาเจอกันอีกทีท่านก็อยู่ในเพศบรรพชิตเป็นพระเป็นเจ้าไปแล้ว แล้วท่านก็เชิญชวนให้คุณทวีไปถือศีลกินเพลที่วัดของท่านบ้าง เพราะเงียบสงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนา และท่านก็บอกวิธีเดินทางไปยังวัดของท่านให้ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็บอกว่า คุณทวีจะไปเมื่อไหร่วันไหนท่านจะได้ออกมารับ เพราะวัดของท่านไม่ได้อยู่ติดกับถนนใหญ่ลงจากรถประจำทางแล้วจะต้องเดินเลาะป่าขึ้นเขาลงไปอีกถึง2 กิโลเมตร วันที่16พฤศจิกายน 2549 คุณทวีกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตตำรวจชื่อจ่ายงยุทธก็เดินทางจากกรุงเทพไป เวลา 2 ทุ่มไปถึงวัดป่าบุญนาคก็ วันที่17นะ วันรุ่งขึ้นแล้ว เวลาประมาณสัก 4 โมงเช้า แกก็ไปอยู่ที่วัดนั้นได้3 วันก็มีโทรศัพท์ลูกสาวหลวงพ่อที่โป่งน้ำร้อนมาบอกว่า ถ้าไอ้ต้อมมันมาหาหลวงพ่ออย่าเอามันไว้นะ เพราะมันขโมยเงินค่าส่งงวดรถปิกอัพที่เตรียมเอาไว้ไปหมดเลย พร้อมกับโทรศัพท์มือถืออีก1 เครื่อง สุดจะเหลืออดแล้วเพราะมันทำมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักโป่งน้ำร้อน ถ้ามันมาให้หลวงพ่อแจ้งตำรวจจับได้เลย ต่อมาอีก3 วันนายต้อมก็มาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็สอบถามเรื่องเงินที่ขโมยเงินแม่เลี้ยงมา นายต้อมก็บอกว่าเป็นเพราะพ่อไม่ยอมจ่ายค่าแรงของมันกับเพื่อนซึ่งมันพาไปทำงานด้วย1 คนอยู่เกือบ2 เดือน เพื่อนจะกลับบ้านไม่มีเงินก็เลยต้องขโมยเงินมา และมันก็บอกกับหลวงพ่อว่ามันจะนำเพื่อนมาอยู่ที่วัดด้วยแต่หลวงพ่อปฏิเสธ บอกว่าห้ามพาเพื่อนมาอยู่ด้วยเด็ดขาดเพราะลำพังตัวในต้อมเองหลวงพ่อก็จ่ายให้วันละเกือบ100เป็นค่าบุหรี่ ถ้าพาเพื่อนมาอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งหลวงพ่อก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น และหลวงพ่อก็ไม่มีรายได้อะไรจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ไหว จึงสร้างความไม่พอใจให้กับนายต้อมเป็นอย่างมาก คุณทวีก็บอกกับหลวงพ่อว่าให้หลวงพ่อระวังข้าวของสิ่งมีค่าไว้ให้ดี คนอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกแม้แต่พ่อของมันแม่ของมันยังไม่เว้นเลย นับประสาอะไรกับหลวงพ่อ จะทำอะไรมันได้ หลวงพ่อท่านก็บอกโอเค หลายวันต่อมาคืนนั้นหลวงพ่อไปสวดมนต์อยู่ที่ศาลาปฏิบัติธรรมอยู่จนดึก พอท่านกลับมาที่กุฏิของท่านปรากฏว่าภายในกุฏิของท่านถูกรื้อค้น เพราะท่านลืมล็อกกุญแจห้องเงิน 1,000 เศษๆที่อยู่ในย่ามหายไป พร้อมกับโทรศัพท์มือถือ หลวงพ่อก็บอก คุณทวีแล้วก็พวกช่วยกันตามหาตัวในต้อมแต่ว่าไม่พบ ปรากฏว่ามันเก็บเสื้อผ้าหลบหนีออกไปจากวัดแล้วนี่แสดงว่าเป็นฝีมือของนายต้อมแน่นอนเพราะคนอื่นไม่มีใครกล้าเข้ามาแน่ๆรุ่งเช้าหลวงพ่อท่านไปแจ้งความที่โรงพักวังเหนือ ตำรวจมาสอบสวนดูที่เกิดเหตุหลวงพ่อบอกกับตำรวจว่าเป็นฝีมือของนายต้อมแน่นอนเพราะเพิ่งจะขโมยเงินแม่เลี้ยงมา แล้วก็ถูกแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจโป่งน้ำร้อน เมื่อตำรวจเช็คไปปรากฏว่าเป็นจริงแต่ไม่ได้ออกหมายจับ ต่อมาอีก10 กว่าวันคืนนั้นดึกมากแล้วหลวงพ่อกำลังจำวัด คุณทวีกับเพื่อนที่เป็นตำรวจกำลังหลับทันใดนั้นหมาของหลวงพ่อสองตัวก็เห่ากันโชกอย่างรุนแรง หลวงพ่อท่านตื่นขึ้นมาและเอาไฟฉายส่องไปที่ตรงหมาเห่าและตรงนั้นที่จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ หลวงพ่อเห็นมีคนกำลังเข็นรถ จักรยานยนต์ออกไป ท่านก็ตะโกนร้องโวยวายขึ้นคุณทวีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบออกไปดูหลวงพ่อ เพราะคิดว่าคงจะมีคนมาทำร้ายหลวงพ่อแล้วก็เห็นคนกำลังเข็นรถมอเตอร์ไซค์ลงจากเขาไป คุณทวีกับหลวงพ่อก็พากันวิ่งไล่กวดส่วนเพื่อนนี่เป็นตำรวจนั้นแกตาบอดมองอะไรไม่เห็นแกก็เลยอยู่ในกุฏิเฉยๆเนื่องจากถนนที่ขึ้นไป กุฏินั้นเป็นทางลาดชันคนขโมยรถจักรยานยนต์มันคร่อมรถแล้วก็ปล่อยให้รถไหลลงไปเนื่องจากทางลาดชัน บวกกับความมืดก็ทำให้รถเสียหลักลื่นล้มลง ทำให้ทั้งคนทั้งรถพากันตีลังกาหกเขมรลงไปถึงเชิงเขาเป็นระยะทางเกือบ100 เมตร เนื่องจากถนนไม่ราบเรียบมีก้อนหินโผล่ขึ้นมาตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมด ก็เลยทำให้หัวขโมยได้รับบาดเจ็บแข้งขาเนื้อตัวถูกหินกระแทกแตกเลือดไหลโชก ไอ้หัวขโมยไม่สามารถจะลุกวิ่งหนีไปได้ก็เลยทำให้คุณทวีกับหลวงพ่อจับตัวเอาไว้ได้ ใครทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นไม่ช้าก็เร็ว แล้วก็กรรมในยุคนี้ไม่ต้องรอนานเลยครับไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำไป ที่ก่อกรรมไว้กับพระสงฆ์รูปนั้นดังเช่นในต้อมคนนี้ คนที่มาลักรถจักรยานยนต์ของหลวงพ่อก็ไม่ใช่ใครก็คือในต้อมนั่นแหละ เพราะไปไหนไม่รอดขโมยเงินหลวงพ่อไปก็เอาไปเลี้ยงดูเพื่อนฝูงพอเงินหมดก็หวนกลับมาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ต่อ เพราะเห็นว่าขโมยง่ายดีหลวงพ่อแก่ๆอย่างนี้จะมีปัญญารู้อะไรว่าใครมาขโมยเอาไป อย่างน้อยรถคันนั้นก็เอาไปขายก็คงจะได้สัก1,000 กว่าบาทก็พอมีเงินใช้ไปหลายวัน แต่พอกรรมมาตามทันก็ทำให้หมาสองตัวของหลวงพ่อเห่าเตือนหลวงพ่อ ว่ามีคนไม่ประสงค์ดีเข้ามาในวัดก็เลยทำให้หลวงพ่อรู้สึกตัวตื่นแล้วก็มาจับเอาไอ้หัวขโมยเอาไว้ได้ หลวงพ่อท่านบอกว่าไม่เสียแรงที่เอาข้าวปลาอาหารให้หมาทั้งสองตัวกิน เพราะมันรู้สึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อดีกว่าคนบางคนซะอีกโดยเฉพาะไอ้ต้อม ซึ่งท่านรักเหมือนลูกหลานให้ที่อยู่ที่กินหลับนอนแถมมีเงินให้ใช้อีกต่างหาก ยังไม่นึกถึงความอารีของท่านไอ้คนอย่างนี้ใครเอาไปเลี้ยงไว้ก็จะเป็นเสนียดจันไรแก่ผู้นั้น คืนนั้นหลวงพ่อให้จับในต้อมมัดติดกับเสาปูนไว้อย่างแน่นหนาเพื่อรอให้ตำรวจมารับตัวไปในตอนเช้า ที่จริงหลวงพ่อท่านจะโทรบอกตำรวจให้มารับตัวไปในคืนนี้ก็ได้แต่ท่านเห็นว่าดึกมากแล้วแล้วก็ไม่อยากจะรบกวนตำรวจ แล้วท่านต้องการทรมานไอ้หัวขโมย ปล่อยให้อยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น แล้วก็ได้รับความเจ็บปวดจากบาดแผลหลายแห่งในตัวเนื่องจากถูกหินกระแทกจนเลือดตกยางออก หลวงพ่อท่านก็ไม่ดูดำดูดี ไม่หาอยู่หายามาใส่ให้ ในต้อมจอมเนรคุณก็ร้องโอดโอยสารภาพผิด ขอร้องให้หลวงพ่อท่านปล่อยไปแล้วจะไม่หวนกลับมาในวัดอีก คนอย่างเอ็งมันงูเห่าชัดๆหนีร้อนมาพึ่งเย็นพอได้ไออุ่นก็แว้งกัดเลวยิ่งกว่าไอหมาสองตัวของหลวงพ่อท่านอีก หลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้นนี่แสดงว่าหมาบางตัวมันยังดีกว่าคนบางคนซะอีก รุ่งขึ้นในตอนเช้า คุณทวีก็เห็นไอ้ต้อมมันยืนหัวห้อยผมเผ้ายุ่งเหยิง นึกว่ามันตายซะแล้วแต่มันไม่ยักก็ตาย คุณทวีจับมันมัดติดกับเสาปูนในท่ายืนเอามือไพล่หลังมัดติดกันเอาไว้กับต้นเสามัดหน้าอกมัดที่เอวมัดที่ขาตะคอ 4-5 เปลาะกะไม่ให้ดิ้นหลุดไปได้นอกจากมีคนจะมาช่วยแก้ให้ หลวงพ่อท่านบอกว่าอาตมาจะปล่อยเจ้าต้อมมันไป เพราะอาตมาเกิดจิตสงสาร อาตมาไม่อยากสร้างกรรมอาตมาตัดแล้วซึ่งความโลภโกรธหลงที่อาตมาทำไปนี่มันก็ได้รับผลกรรมไปมากแล้ว แม่ช่างเป็นบุญวาสนาของเจ้าต้อมมันจริงๆ ที่มาพบกับหลวงพ่อที่มีจิตเมตตาถ้าไม่อย่างนั้นมันก็คงจะไปนอนในคุกในตารางซะหลายปีละคราวนี้ครับ กรรมทันตาเห็นจริงๆ